สวัสดีวันพุธครับเพื่อนๆ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟทิปิก้าหอมๆจากบัวละเว่นเหมือนเดิมนะครับ ออกมาพอดีเลยนะ หอมฟุ้งเลยนะครับ วันนี้ใช้เป็นคั่วเข้มนะครับ กลิ่นก็จะหอมนะ รสชาติก็จะออกเป็นแบบ ถั่วๆหน่อยนะ นี่นะครับ ไหลเป็นหางม้าสวยๆ ครีม่า สวยๆนะฮะ ยามเช้านะครับ มีกาแฟหอมๆนะครับ ช่วยให้เราตื่นตัวยิ่งช่วงฝนตกๆแบบนี้ด้วยอากาศเย็นๆนะครับ มีกาแฟอร่อยๆ หอมๆนะฮะ ก็สดชื่นนะ ปิดไฟได้นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอเคครับ สวัสดียามเช้าครับ ที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆ